เอ
โอ
อ
้
โง่ควายแตกโคก
โอ้ได้ยินเสียงนี่จะได้ไหนเนาะใจหายเนาะ
ไฟกระพริบเนาะ
โอ้ขอทาง
ทาง
เออ
จะดังขนาดพี่น้องเลย แต่ว่าอันนี้อันนี้เด้อแบบว่าอันนี้ใส่ส่วนตัวบ่เตียงมักเลย
อืม
จักเป็นหยัง มักได้จะขับรถแบบนี้ได้ บ่มักบ่ได้ค่อย
บีบหัวใจแบบคือเต้นไปนึงน่ะ
จะค่อย ย่านได้ค่อย บ่ค่อยมัก
คนได้ยินเสียงเขายังใจสั่นเลยนะ
แนวแนวแบบ
มันเกิดอย่างนี้ขึ้นนะนะ
แนวแบบจวดๆนะ อ่าแบบว่า
คือเขาเปิดเสียงเปิดไฟอย่างสี่เวลาแล่นตามทางนี่
โธ่ เปิดภาพออกมาพี่น้องนะ บรรยากาศเนาะ อ่า เต็มไปด้วยรถทีมงานพี่น้องเลยเนาะ เข้ามาเยี่ยมยาม ทาง อ่าศูนย์หน่วยกู้ภัย พงมาเทพสวรรณเขตพี่น้องเลยเนาะอ่ามาฮอดจอดเทิงบัดนี้พี่น้องเลยเนาะเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเลยเนาะ เอาก่อนลงคลิปก่อนนั่นพี่น้องเลยเนาะอยู่ในวัดกะโอ้คอมเมนต์เข้ามาหลายพี่น้องพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดทุกท่านเนาะดีใจนำทีมงานเบิดสุขูสู่คนว่าซั่นพี่น้องเลยเนาะจนน้ำตาไหลพี่น้องเลยเนาะดีใจนำ เอาขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องเลยเนาะสำหรับ เป็นกำลังใจให้ทีมงานโดยมาตลอดพี่น้องเนาะอ่า เอากราบทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องหมู่เพื่อนกันเบิดสุขูสู่คนพี่น้องเลยเนาะพบพ้อพบเจอกับช่อง YouTube ปะบุญสาละวันพร้อมด้วยทีมงานเบิดสุขูสุคนมื้อนี้พี่น้องเลยเนาะเข้ามาพี่ อ่ากำลัง แซวๆอยู่พี่น้องเลยเนาะอ่า อ้าวพี่น้องเลยเนาะ <laughs> ถ้าภาพบรรยากาศ อ่า ระหว่างมอบคลิปเนาะให้กับหน่วยกู้ภัยทีมงานเฮาเบิดทั้งหมดทั้งมวลพี่น้องเลย อ่ามีแต่สาวบุญบรรณากับบ่าวทองมีอ่าเมื่อก่อนแล้วเสียงพี่น้องเลยเนาะเพิ่นอยู่คำนำบ่ได้ว่าซั่นค่าลูกน้อยว่าซั่นเนาะอ่าเพราะว่ามันมาในครอบครัวเด้เนาะ อันนี้ก็ถ้าภาพบรรยากาศพี่น้องเบิ่งทางบ่าวบุญสารวัตรกันเนาะ อ่าจะได้กับผิดพลาดประการใด กราบขอโทษขออภัยน้ำพี่น้ำน้องหลายๆเด้อพี่น้องเด้อทุกสุขสุขคนเนาะ <laughs> พี่น้องเอ้ย นี่มาฮอดจอดเทิงแล้วพี่น้องเนาะเพื่อน พรมมาเทพว่าซั่นพี่น้องเนาะ อ่าศูนย์ หนึ่งเดียวในสวรรณเขตเนาะ อ่าโอ้ยนี่มุกดีใจหลายพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าพี่ทางประธานป้องเฮาก็อ่า
เจ้า
เนาะ มืดตลอดเนาะ
สบายดีเด้อโอ้ยหากระไส้
น่ากระใสบ่
แม่น ลบสายตาเพิ่นนี่แหล้ว
เป็นไดเนาะ
หือกำลังมาอ้ายเพิ่นก็กำลัง
อืมกำลังมา
แม่น
ต้องขามาแต่ไทยพุ
แม่น
โอ้ บินตรงมาแต่มุกดาหารเลยเนาะ เนาะทางบ่าวบุญบัน
มีน้ำโขงมาแต่พุ่น
สบายดี
ป่าพี่น้องเนาะ พบกับทีมงานเนาะ อ่า ใช่รอระวังอ่า มอบอยู่บ่โอ้เรื่องมากบัดนี้เนาะ รถ
ทางอยู่
ศูนย์สี่สามสองพี่น้องเลย เนาะเรียกโง่ว่าซั่น
เลขมาเลง
มื้อแรงบ่
เอาเลขออกได้ เสี่ยงเอารถ วาสนา
บุญวาสนาไผมันเนาะ
เอาถือกับมีได้ ข่อยยังขี่ชื่ออยู่
ชื่อกันบ่
วัดดวงมึงอยู่ได้แรง
บ่
รถว่าเสียงพ่นเจ้าของรถปุ๊บ
เฮ้ย
พ่น
เรายังไปเบิ่งรถคันเก่าเราอยู่พี่น้องเนาะ
พูดจืดพูดจืดอยู่
รีวิวรถคันเก่าให้พี่น้องเบิ่งก่อนเนาะ ที่ว่ารถสวยๆพ่อแม่พี่น้องประชาชนเนาะ ทั้งหมดทั้งมวลหลาย ร้อยครอบครัวหลายร้อยคนพี่น้องเลยเนาะ อ่า ถ่ายภาพบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ใช้รถ รถมูนบ่นี่
มาเถาะมา
นี่ของเก่าพี่น้องนี่ของเก่าของใหม่มา
อันนี้แม่นรถคันเก่าพี่น้องเลยเนาะ คันเก่าเจ้าของเก่าสู้ๆสู้ๆพี่น้องเอ้ย
พี่น้องเขามาหลาย
เนาะ แปดสองสี่สี่แม่นคันเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ
เก่าอีกเนาะ เก่า
อันนี้รุ่นเก่านะ
รุ่นเก่า
ปีไหนนี่ฮะปีสองพันเท่าไหร่กัน
สองพันแปด
สองพันแปด
สองพันสิบห้าสองพันสิบห้า
ต่างกันเจ็ดปี
เจ็ดปี
โดย
รุ่นลูกรุ่นรอ
แต่ว่ายี่ห้อเดียวกันยี่ห้อเดียวกัน
เดียว
คนไหนคือกัน
ไปแล้ว
โอ้ยมาจี้ใช่ เบิ่งแค่
อันนี้นี่เซนเซอร์
แมงวันจับกับบ่ได้บาดนี้เนาะ
อ๋อมีมีเซนเซอร์อีกบ่
มีเซนเซอร์ด้วยนี่แม่นบ่
มีไหน
เซนเซอร์อันนี้ก็มีบ่ มีเซนเซอร์
แม่นบ่ตุ้มมันนี่แม่นบ่
สบายดีอีกรอบหนึ่งเด้อ
สบายดีได้
สบายดีพบกันอีกรอบหนึ่งแล้ว
เลย
เอาซุ้มบัดนี่พี่น้องเลย
อ่าเตอร์ผมนี้ผมนี้ไปเฮ็ดเบื้องหลังให้ข่อยเนาะรอบ
แล้วก็เช็ดให้นี่
เอาเอาเอาโอเคพี่น้องหากลับมาบ่ได้อยู่อ้ายเพิ่นก็ได้
แม่
อ่าไปออกเขตอยู่ตลอดพี่น้องล่าสุด
ไปมุก
มุกมุกแล้วก็
ส่งคนเจ็บแล้วก็หาคนเจ็บจะมุกไปส่งรักษาที่มหา
อ๋อ
มาแต่ละสามสิบห้าไปเลยนี่นะ
มองเลนสอดคุณเลยเนาะ
มาว่าไงคุ้มนะรถนะพี่น้อง
อืม
ขอโทษเด้อกินข้าวกินน้ำนี่บ่มื้อ
ยัง
ยัง
กิน
อ๋อ
กินขนมสองขนม
เฮา
ยังยังกินบ่เบิด
เฮาก็กินเฮาก็กินข้าวบ่เป็นก้อนเฮาก็
กินข้าวเส้น
ปุ้นกับปุ้น
ข้าวเสร็จ
ข้าวเส้น
ข้าวเสร็จเลย
กินแล้วข้าวเสร็จเลยกิน
อืม
โอ้สบายเบิดคนละบ่นี่เนาะ
ยังไง
เออสบายดีเด้อสมุนทุกคนเนาะ
สองสี่หกแปดพอดี
ยามยามดีพี่น้อง
มาพี่น้องนะ
เบื้องหลังได้นี่อันนี้เบื้องหน้า
สุดูสำราบอยู่
เบื้องดังอยู่พี่
เอาเอา
อันนี้เบื้องหน้าเนี่ยเนาะ
เบื้องดังตั้งแต่พี่เบื้องดัง
เออ
แทนทีมงานได้เราบ่เคยมาจากเถื่อคือว่ามีน้องแทนเล่น เอ็ม วี เอ็ม ว่าน้ำเจ้าตะกี้น่ะ
น้องเพิ่นออกมา
ลุงเครื่องนี่ล่ะใส่เครื่องไง
เขายังไงน่ะ
สุขุสุคน
เราเมาทุเรียนนะเมาทุเรียนนะ
สั่งเมาแท้อ้ายคือมา
เราไม่ได้กินเยอะ
กินมันคือ
เอาพี่น้องรอสักครู่เนาะเพิ่นออกมาครบหน้าครบตา
เมื่อยได้ล่ะเพิ่นก็เมื่อยเนาะแบบว่าเมื่อยอยู่
บ่ได้อยู่บ่ได้เศร้าพี่น้องเลย
ใจประมาณนี้เป็นบ่ได้
รับรถใหม่แล้วเป็นโรคระบาด
รถใหม่ ศูนย์สี่สามสอง รถเก่า แปดสองสี่สี่พี่น้องเลยเนาะ
เต็มที่พี่น้องเนาะแดนใต้แดนเหนือ
เลย
ตามปอกตามฟัง ตามภาคตามฟัง เนาะ เลยไปละ
มีแม่นขั้นเก่าพี่น้องให้รีวิว ให้พ่อแม่พี่น้องได้ครับได้ชมนำกันเนาะอันนี้ซอยพ่อแม่พี่น้องหลายผู้หลายคนเด้อพี่น้องเนาะอ่าหลายร้อย เนาะหลายพันคนพี่น้องก็ย้อนรถคันนี้แหละ ชาว พ่อแม่พี่น้องสอนเขตเนาะเมืองไกรสอนพรหมวิหารพี่น้องเลยเนาะ นี่ทางด้านหน้าพี่น้องเลยเก่ากับใหม่มาเบิ่งนำกันเนาะ
ด้วย
อืม
ครับดี
ครับดีพี่น้องเลยเนาะ
จะเก็บพูดมันจักบาท
โดย
นี่มาดูทั้ง หน้ามันบาทเลย
โดย
ว่าไม่ก็เก่าเนาะ
ทางมูดี้นี่จะเป็นหน่วยกู้ภัย
เป็นมึงนั่งแม้แต่คนอื่นครับให้
เบาลี่คืออะไรของเนาะ
จนว่า
พุ่งลงไง
ว่าดอก
พุ่งลงใหญ่เราคืออยู่เนาะ
พุ่งเราใหญ่
คนพุงใหญ่น้ำหนักกระลายพี่น้องเอ้ย
เออเนาะ
คือเนาะ
เออเอาแม่โอลี่ซื้อแม่โอลี่
อันบีบแก
คืออยู่แล้วพาลูกพาเต่าไปเล่นไปยังพอได้ขอยไปนั่น คือเสียยังสำเนาะนี่เนาะวงโนตู้เนาะ
เสีย
เสีย นี่นั่นเลย
โอ้โหแม่นเนาะ
เออ เอาโอเคเนาะสะ
โดยโดย
เอาซ้ำนี่ก่อน
เนาะ
เอาเดี๋ยวให้ทางเจ้าของหรือว่ามูลนิธิ
อ่ะนี่แมนเฮือนซ่านเนาะบอนผักบอนเช่า ของ
น้ำมันดินย่อย
ศูนย์ พงมเทพเนาะ มูลนิธิพี่น้องเลย ผู้ที่เสียสละเนาะ ให้กับพ่อแม่พี่น้อง ผู้ประสบภัย เนาะหรือว่าผู้เกิดเหตุ ใน ท้องถนนเนาะหรือว่าทุกๆแห่งพี่น้องเลยเนาะอ้ายเพิ่นก็โทรมาเพิ่นไปด่วนเลยเนาะ อ่าพี่น้องเลยครับครับครับ
กินแห้งกระเด็กไว้ก่อนไหม
เต็มยศเลยบาทนี้เนาะ
เอ้าโทรศัพท์ไปดิ
<laughs>
โอ้ จะลงจะลงโครงการไหนเนาะ บ้าเอง
เฝ้าเฮงจับโทรศัพท์ผิด
เป้าพี่น้องเว้ย
เนาะ โอ้เห็นนาทีนั่นหน่อยแล้วข่อยก็เลยกดให้
ตั้งใกล้กันอีก
ตั้งใกล้กัน
เอ้ยพี่น้องเลยเนาะ
เรียบร้อยพี่น้องเลยเนาะ
อ่า
นี่ตกอยู่เท่าไหร่วะ ตอนน่ะรวมหมดทั้งกาผู้ที่หกแสนกับห้าสิบพัน
ตอนสุดแสน
รวมทั้งโลโก้
เบ็ดเสร็จเนาะ
แม่น
แม่น
เป็นประมาณประมาณพันพันพันบาท
หนึ่งพันบาท
แม่นสั่งปีกาย
เพิ่งบ่สิสิสิได้ สมมุติว่า
สั่งนี่ซ่าสุดสองอาทิตย์
สาชุดสองอาทิตย์
อ๋อ
พอเอาเอาแทกแทกแทกแล้ว
ครึ่งเดือนพอดี
ซ่าสุดเด้
ส่ง
เอาไว้สุดนี่คืออาทิตย์นึง
บริสมมุติว่าทั้งเฮาช่างเนี่ยเอาไว้ติดรถไว้ใช้นี่ก็ได้บ่
แม่นแทกมาเลยให้ให้สร้างอันน่ะ
อ่า
โอ้
สร้างตัดอันน่ะแทกให้
แม่
อ่า
แทกแทกแล้วก็จดซื้อคนมาเขาตัดตามเสร็จมาเลย
แม่แม่ คล้ายๆว่าเฮาคือนี่เป็นสมัครเข้าในที่ไม่แต่ว่าเป็นอาชาทั่วไป
ได้ ได้
เลย
อ่า
อาสาเอิ้นว่าอาสาบ่ประจำ
แม่นแม่น
อืมเป็นอาสา
แดงเจื้องครึ่งบาทนี่พี่น้องเอ้ย
อ่าก็คือ
เออได้ได้ได้
แม่
อืม
สมมุติว่าเฮาไปทางไกลเนาะเฮาเฮาเจอเกิดอุบัติเหตุนู่นนี่นั่นเฮาก็
เออคัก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 
ก็สแตนบายรับมือถ้า
ใส่สุดแม่นใส่สุดเขาแล้วก็แจ้ง
แต่คิดว่า อ่า
หาศูนย์ใหญ่ศูนย์ใหญ่ออกไป
โดยว่า
เลย
แม่น
อ่าเฮาช่วยได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้นก่อน
แม่น
เจ้า
เลย
อ่าเฮาช่วยหยังบ่ได้หลายก็หักกฎไม้พอตอกแล้วก็โบกรถโบกร่างเนาะ
อ่า
แม่น
ช่วยทำที่ช่วยได้
อำนวยอำนวยความสะดวกให้
อันดับแรกคือต้อง save ตัวเองให้ดีซะก่อน
เออแม่นแม่น
ตัวเองต้องปลอดภัยก่อนเสมอ
โดย
อันดับแรกเลย
ต้องมาก่อนล่ะเนาะ
แม่นตัวเองต้องปลอดภัยจึงซอยหมู่ได้ตัวเองบ่ปลอดภัยก็ซอยหมู่บ่ได้
แต่ว่าเจ้าของต้องกินข้าวกันเด้อ
ตัวนี้นะตัวอันนั้นปลอดภัยก่อน
เฮ้ย
แม่นตัวนี้แหล้ว
เอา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 ยามใดนี่มิแต่บ่เตียงที่ตั้งตั้งฉายาให้อิหยังไอ้หยดกับเปียกคุย
อ่า
เอาไปเจอไปเจอยังไงมิแต่ว่ากำลังสิกินข้าวเปียกทิมชามข้าวเปียกไปแล้ว
อ่า
แม่น
คุยตลอด
เส้นบักใหญ่
แต่ก่อนนั้นสินตัวแคนนี่เรามันใหญ่ ฮัลโหล
กลับมาก็ได้กินคือเก่าแล้วเนาะ
ได้กินคือกัน
เลย
ไม่ยอมทิมอีก
บ่ทิมได้เสียดายเนาะ
เสียดายแล้วเว้ยเพื่อที่ได้กินก็บ่ง่ายอีก
เอ อ
สี่คนนี่บ่อันที่ว่าเพิ่น
แม่นตอนนี้สี่และ
อันนี้คือประจำเด้บ่เนี่ย
แม่นประจำสี่
แม่นถ้าแบบแบบบ่ประจำคือเฮาเฮา
ยังมีอีกสามคนยัง
อะไรบัดนี้
ซึ่งเขาจะทยอยไปทยอยมาสินะ
แม่นแม่นแม่น
น้องๆเป็นสบายดีทางกล้องของว่าจันนี่
โอ้ย
โอ
เด้อ
้
อ่าสวัสดี
ย ใส่
เป็นเบิดบ่นะ
ใส่สูตรนั้นเลย
แบดเบิร์ด
โอ้ยที่เลยโอ้ยคักแน่เลยนี่
ต้นอยู่
สมบุกสมบัติเนาะ
กล้ามใหญ่เลย
เลยแล้วก็ยังสี่คนนี่คือประจำ
แม่น
ตะกี้มีน้องแก้มแล้วก็น้องหยังก็
นี่น้องฝนแก้มเนาะ
น้องแก้มน้องฝน
อัน เอ็ม วี บ่นี่
โอ้แก้ว
เอ็มวีบ่
แม่นางเอกมี อ่านี่ได้พี่น้องเลยต้องขอบมุกขอบใจน้องแก้มน้ำได้
อ่า
ถ้าบ่มีน้องแก้มเฮาก็บ่ได้มาเจอ
มาเจอให้เพิ่น
เพิ่นได้
อ๋อ
บ่เตียงก็ติดต่อในในใน Facebook แต่ก่อนนั่นน่ะบ่ได้แม่นบ่เตียงซ้ำทั้งน้องเพิ่น
น้องที่ผู้แต่งเพลงให้
นั่นน้องที่ห้องน้ำกันนั่นแหละเพราะบัดนี้เพิ่นก็ฮู้ว่าเพิ่นเป็นอาสาโน่นนี่นั่นแล้วเฮาก็เอออาสาเนี่ยมันก็ อ่าก็เกี่ยวกับเฮ็ดเรื่องอ่าช่วยเหลือสังคมคือกันเฮาก็เลยเข้ามาถ่ายนำให้เพิ่นเนาะโน่นนี่นั่นก็เลยฮู้ว่าที่ไปที่มาอ่าโทษพี่น้องเอ้ย อ่าก็เมื่อยเมื่อยหลายก็เลยเป็นที่มาของ อ่ารถตู้สีดำอุ้มทุ่มในมื้อนี้
โดย
มามามาสั่นนะ
ไปให้เพิ่น
อยู่ข้างหน้า
มาเบิ่งดูมาเบิ่งดูมาตั้งหน้าพุ่นไป
มาอันน่ะเริ่มแรกก็ได้แล้วก็ให้ไอ้พาเบิ่งรถคันเก่า
คันเก่าก่อนก่อนภายในภายใน ภายในก่อน
บ่เป็นหยังเอาธรรมชาติรถ
สิอนุญาตเปิดให้เบิ่งข้างใน
โดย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 ธรรมชาติเลย
อันนี้แบบว่า
แม่นคนนอนอยู่จังเนาะ
ฮ้อนกันหนาวหลาย
โอ้
สุดเลยคันนี้นะ
แน่นี่เลย
แม่น
เก่าๆจังซี่พันกว่าชีวิต
พันกว่าชีวิตที่ซอยมาได้
ภายในปีเดียวว่าหรือว่าภายในหนึ่งปี
หนึ่งปี
ปีเดียวเลยพันหนึ่ง
ป๊าด
ก็ให้รอดชีวิตหนึ่งพัน
คอยรอดชีวิตแต่บ่ได้เกี่ยวกับ
โดย
ผู้เสียผู้
อ่าลำเลียงศพนะ
ลำต่างหาก
ลำเลียงนี่ก็ต่างหากเนาะ
แม่ขออนุญาตได้เลย เห็นไหมก็
ไม่เบิดเด้อเตีย
เบิดอีกเลย
เตือน
แบต
เนาะ
โทรศัพท์แบตเบิดบ่บ่เตียง
นี่ก็หากะข้ามมาแต่มุกนี่เนาะไอ้เนาะ
แบตบ่เป็น
เป็นเนื้อล่องใต้เพียงว่าแล้วทั้งนั้น
นี่แหละ
งัวดึงงัวดึงเราเลยงัวดึงเสือกมันเกี่ยวแขนมันลากเราไปเลยเลย
เออ
เห็นแต่เอ็นขาใหญ่นี่
ขาด
จีก
อื
ต้องไปใส่เฟือกมันเลย
งัวคาเสือกเนาะว่าไงเนาะ
เราไปย่ายงัวแล้วงัวยังบ่ได้ซนเขานะ
ตายเลี้ยง
คอเป็นคอมันซื่อ
เนาะ
ปดปึบมันก็ทกโลดมันก็ลากเราไปเลย
ไปเลยบัดนี้
เอ็นขานี่จีก อุ้ยย่างบ่ได้ งัวน้อยเลยบ่แม่นงัวใหญ่
เอาเห็นเราพาเบิ่งรอบๆ
โดยโดยรอเบิ่งพี่น้องได้แล้ว
เจ้า
ข้าวประมาณนี้เนาะ
อุปกรณ์ก็เริ่มแล้วเด้ บ่แม่นอยากเล่าให้ฟัง
อ๋อกระเป๋าบ่น่ะ
แม่นกระเป๋า
เอามาดูได้ดึงมาดูได้
ยังอ่ะนะ
ดึงมันเฮ็ดเลย
แม่นกระเป๋ามูล
พี่น้องเลย
มูล
มูลมังสังขยา
ตัวนี้ใช่
สังขยาให้เบาขยะ
สังขยา
อ๋อ บ่ได้แม่นมาขยะ
นี่ก็ไปแล้วไปเลยโอ้เห็นทางไหน บ่ได้เห็นสิเบิ่งนี่ก็ได้
อันนี้นี่อันนี้นี่บ่แต่ง
บ่แต่
โอ้บ่แต่งเลยพี่น้อง
ญาติพี่น้องนะเงือแห้งล้วนๆด้วยนะกะตีนรถกับตีนของ
ตีนรถล้วนๆตีนรถคันนี้เลย
ตีนของเพิ่นนี่ เลยก็มาปาด
ตีนรถบ่นี่แหมเอากระตีนรถด้วยนี่
ประยุกต์ประยุกต์
ประโยคแม่น
ทักเลยเนาะแต่ว่าทนได้ดุนนี่นะ
ทนบ่ลอกบ่ดำ
บ่ลอกบ่ดำ
บ่ลำบ่ลำไม่ได้ลำอยู่
ตอนเห็ดทำอิฐ
มันเหลือก
ส่งสองโต
มันส่งช่องตู้
แม่นลวด
เกาะบ่ลวด
ลวดเกาะ ลวดเกาะส่ง
คักแน่เลย อ่า
อุปกรณ์ยัง
แต่ว่าสิ่งสำคัญนี่มันมันบ่มี
แม่
มันฮ้อน
บ่มีเลยแอ
มันเวลาคนเจ็บขึ้นมันมันทรมานเลย
บ่ได้มีเอบ่ใช่
บ่มีเลย
บ่ได้มีมัน
เปิดธรรมชาติเราอะ
เปิด
มันมีมันเปิดบ่ได้ดอก
ตายแล้ว
ตายแล้ว
มันก็บ่เย็น
หลังจากที่คนเจ็บกำลังขี้ฟืดสมมติว่า
อืม
ขึ้นไปรถไปให้นักตื่มแล้วมันบ่มีเอบัดนี้
ทำใจบ่ได้
มันอบมันอบเอ้าว่ะ
เวลาฮ้อนมันเห็นหายใจฝืดระบบหายใจจะฝืด
หายใจ
ตอนนั้นเย็นจ้อยบัดนี้
อ๋อหนาวลงมาตะเวียงมื้อน่ะเนาะ
โอ้หนาว
เย็นเย็นเย็น
ไอ้แล้วบ่ขับมา
ให้นะสร้างสร้างที่ไปนำกันมื้อนั้นครับ
ให้สร้างไปเบิ่งเอาเลยเนาะคักบ่คักก็สุดในสร้างนั่นแหละ
แม่สร้างเขาจะจะฮู้ว่าเอออันนี้มันเป็นแบบใดแบบใดคนเห็นแบบใดแบบใด
แล้วก็ระบบได้ไอ้พวกกันนะระบบตกแต่งมันนี่ระบบฟืนระบบไฟไซเรนอย่างต่างๆประมาณเท่าไหร่อันนี้ยกตัวอย่างผมพอมีแต่รถตู้อะไรมันก็บ่ได้แล้วได้พี่น้อง
เราเป็นต้น
ต้องต้องแต่งต้องนั่น
คือสุดนี่เนาะอย่างถ้าซื้อใหม่อันนี้เขาเฮ็ดเองนี่ถ้าซื้อใหม่ตัวทั้งลุมซื่อๆนี่ก็ตกอยู่หมื่นไปกว่าบาทเนาะ
หมื่นกว่า
แม่นและเตียงนี่ถ้าเป็นรุ่นแบบรุ่นใหม่ มันก็จะแพงแต่ถ้าเป็นเตียงแบบธรรมดารุ่นปกติที่บ่ใหม่หลายก็ตกอยู่ประมาณเกือบ สองหมื่น ธรรมดา
ตีใช้นี่ธรรมดาก่อน
สี่หมื่น อันนี้ชุดนี่
ชุดนี่สี่หมื่น
สี่หมื่น
ชุดนั้นนอนสี่หมื่น
เตียงอย่างเดียว
และ
แล้วก็ไฟไฟเลนเนาะไฟเลนถ้าเป็นรุ่น มันคือเหมือนมันมีแบบอเมริกาญี่ปุ่นไทยเวียดจีนก็มีถ้าเป็นแบบธรรมดาก็คือไฟเทิงไฟเลนเทิงไฟเลนเกินไฟเลนเก้าสิบเซนเนาะ
โดย
มันจะตกอยู่ประมาณอยู่ แปดพันห้าร้อย บาทหนึ่งหนึ่งดวงยาว
หนึ่งหลอด
เอิ้นว่ารุ่นธรรมดาแบบโมแมนแบบรุ่นเมการุ่นญี่ปุ่นนี่นะ
อ่ะบัดนี้ถามเรื่องไฟเดี๋ยวโตนิดนึงสมมติว่าเฮาอยากได้โตมาตั้งปอกใส่หลังคาแบบปิ้วไปเล่นเท่าไหร่ประมาณ
ตัวนั่นแหละคันแมนกองเสียงติดกับไฟเลนเลยเห็นมันก็สิตกอยู่ประมาณหมื่นกว่า
หมื่นปลาย
หมื่นกว่าบาท
มันมีเด้เบิ่งเจ้าเจ้าเบิ่งบ่ในหนังนะ
แน่นะ
หนังแบบปั๊บขึ้นมาแล้วเปิดโจ๊กขึ้นมาแล้วตั้มป๊อกเลยเลย
มันจะเป็นแบบว่าเรียกว่าสำเร็จรูป
แม่น
ทูอินวัน
แล้วมันเสียบจากอันช่องคอนบุรีป่ะ
แม่นแม่นแม่นส่วนคอนบุรีแล้วก็หลังจากนั้นมันจะมีอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นแยกไฟต่างหากแล้วก็เสียงกล่องเลนต่างหากคือเราใส่ปัจจุบันนี่มันไฟต่างหากกล่องเลนต่างหากคือกล่องเลนมันก็ตกอยู่กล่องเลนถ้าเป็นรุ่นที่เราใส่รุ่นนี้มันก็ตกอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทหนึ่งกล่อง
หนึ่งกล่องมันแยกกัน
ลำโพงมันหน่อยลูกละ สี่พันห้าร้อย มือสองเด้อ สี่พันห้าร้อย ถ้าเป็นใหม่เลยก็จะแพง
โอเคโอเค
เครื่องเฉพาะใช้พวกนี้มันบ่มีแบบ โตที่อันนั้นมันเป็นจะเป็นราคาแพงมัน เพราะว่าจะเป็นยี่ห้อที่ต่างประเทศเองก็ดีหรือว่า
แบรนด์ไทย
แบรนด์ไทยเองก็ดีก็เป็นราคาสูงคือกัน
ไปแสงอย่างสะท้อนหน่อยนึงนะ
เออไปไปไปนั่ง
ตะเวนนะ
โดยโดยไป
เดี๋ยวเฮาเบิ่งเบิ่งไม้เฮาก่อนโอ้เป็นยังไง
เห็นแต่น้องเพิ่นเนาะสบายดีล่ะเนาะ
แม่
บางเทื่อเห็นผ่านไปนี่เห็นน้องเพิ่นตลอดเนาะ
ประจำ
ประจำอยู่นี่เนาะเจ้าเนาะ
ในกรณีเขามีคันใหม่แบบนี้แล้ว
เป็น เนาะ
คันนี้สิ
ดีใจในเวลาได้สิได้รถแอร์แหละเนาะ
ดีใจแห้ง
หลายคนครับ
เวียกสิได้บ่ได้เมื่อยเนาะ
คือกรณี
ปกติเฮ็ดเวียกอยู่รถคันนี้นี่เมื่อยบ่
มันร้อน
โดย
ให้ให้เบิ่งแขนทั้งสองสีเบื้องนี้มันจะถือโขกเบื้องนี้มันถือแดดมันก็สิใหม่ไปเลยเพราะ
ต้องหาคันเดียว
นั่งข้างมันถืออายลมอายแดดเนาะเข้ามาเนาะ
ถ้าอุบัติเหตุเกิดพร้อมกันสามคนต้องรอ
เพราะว่ามี แอร์นั่นนี่ยังว่าใครแน่เนาะเฮาเฮ็ดเวียกเมื่อยแล้วก็ยังว่าเฮามี เวลานั่งรถมากก็ได้แอร์เย็นๆแหละผ่อนคลายไปนำเนาะมันจะบ่เมื่อยเนาะ
โตรถเหยียบ
ดีใจนำหลายเด้อมื้อนี้ก็ได้เป็นมื้อที่ว่าทั้ง หน่วยกู้ภัยพงมาเทพเพิ่นเนาะ
รถเฮาแบบมีศพอีกศพนึงมาแต่ไทย
ใหม่เนาะ
ไปส่งอยู่ไซพุทธ
ล่าสุดได้จาก
ก็ต้องไปส่ง
ทีมงานสายบุญแล้วก็ทางผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านเนาะ
ส่งศพแล้วก็
หลายผู้หลายคนคอมเมนต์เข้ามาก็ดีใจนำ
บุญมา
หน่วยกู้ภัยดีใจนำ ทีมงานสายบุญจนน้ำตากั้นน้ำตานั้นมาอยู่คนแหละเนาะความดีใจของกัน จะได้ก็สู้ๆได้นางเด้อ สู้ๆเลย พี่น้องเนาะ
ได้ปะ
ตอนนี้คือว่ามามอบเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ให้ทาง
ตากแดดเด้
หน่วยกู้ภัยไปพี่น้องเนาะ ยังเบิ่งลายมือเพิ่นบ่
บ่ว่าสีแล้วคือนี่คือแดงตัวนี้คือ
เบิ่งลายมือนะว่าเพิ่นจับคนเป็นคนตายนะ
มือซอยคนเป็นแบบนี้แหละ
คือกันกับมือเฮาอยู่พี่
บ่เป็นหานี่คือกันอยู่เนาะ
หานี่
เป็นชิ้นเป็นส่วนก็จับมาเบิดอันนั้นเนาะว่าอะไรก็ได้เนาะ
ทีนี้เขาแต่งแต่งใส่นี่คือว่าตัวนั้นมันตัวนั้นมันบ่แพง มาใส่ลูก
เสียงเลย
เอ็ดหนึ่งสองสาม ว้าย นี่มีจะเฉียงอ่ะ
มีวิวนำบ่
โอ้ได้ยินเสียงนี่จะได้ไหนเนาะใจหายเนาะ
ขอทางเลยเนาะ
โอ้ขอทาง
ทาง ดังขนาดพี่น้องเลย
แต่ว่าอันนี้อันนี้เด้อแบบว่าอันนี้ใช้ส่วนตัวบ่เตียงมักเลย จักเป็นหยัง มักได้จะขับรถแบบนี้ได้
บ่มักบ่ได้ค่อย
จะคอย
ย่านได้ข่อย
บ่ข่อยมัก
คนได้ยินเสียงเขายังใจสั่นเลยนะ
เกิดยังไงขึ้น
แนวแบบจวดๆนะ อ่าแบบว่า
คือเขาเปิดเสียงเปิดไฟอย่างสี่เวลาแล่นตามทางนี่ เขาจะให้การหัวมือทั้งหมดแหวกออกเลย เขาแล่นรวบเลนกลางในรถจะแหวกออกเลย
โดย
แต่ว่าต้อง
เกิดอุบัติเหตุ
แต่ว่าแต่ว่าเขาต้องเปิดตอนที่ว่าเขาเร่งด่วนเท่านั้นเนาะ
แม่นใช่เฉพาะเร่งด่วน
มันก็ต้องเร่งด่วนนั่นแหละ
คือกรณี
เทื่อบ่นี่บ่นี่เด้เทื่อเมียข่อยก็ต้องปุ้งเมียข่อยคลอดลูกข่อยก็ด่วนคือกัน
ก็บ้านผมก็เรื่องปุ้ง คันนี้ก็ตัดไส้แห่มาอยู่สี่เคส
สี่เคส
ตัดไส้แห่
เบิดได้เบิดเลย
คลอดอยู่นี่เลย
คลอด
คลอดคลอดอยู่ลุมก่อนบางเทื่อก็มาคลอดนี่ก็ตัดไส้แห่ให้แล้วก็ไปเอาหมอสักยาให้
เออ
เคสตัวนะสี่โมงเช้ามาเสือตัวหนึ่งเลือดเขาจะถือสักได้ก็บอก
ถึงเลือดไอ้น้อยก็เลยพยายาม
เออ เออ
ก็ซอยมันคือการให้ชีวิตเลยนะ
แม่
ประจำตำแหน่ง
อันนี้อันนี้อันนี้ก็บ่งบอกบอกว่า มันบ่ง่าย เป็นอาสานะ
บ่ง่าย
เว้นเว้นทุกคนที่อยู่ได้เว้นทุกคนที่เฮ็ดได้
นอกจากใจมากเลย
ใจสู้เลยใจสู้ใจมาก
ประกาศสมัครนี่บ่มีเลย
คือมันเสียสละ คือบ่ได้ได้อย่างเลยสมมุติว่าในกรณีตัดชุดสมมุติว่าเจ้าอยากเป็นอาสานี่อยากมาร่วมอาสาเป็นในหน่วยงานนำไม้เพิ่นหรือประจำบ่ประจำก็ได้แต่เจ้าต้องออกเงินเองได้ อ่าทุกสิ่งทุกอย่าง อ่ามักคือบ่มีไผที่มาจ้างมาวานเจ้า
ทั้งกาย
ทั้งกายทั้งใจทั้งทุกอย่าง
กายทั้งใจเนาะ
เจ้ามีรถเจ้ามามาอุทิศมามาช่วยก็ได้คือกัน
แม่น
ทุ่มเททุกอย่างนะคือเสียสละอีหลีน่ะ อ่าซึ่งมันก็หน่อยคนที่เฮ็ดได้ เนาะบ่แม่นว่าทุกคน
ครอบครัวบ่พร้อมก็ยากอยู่
แม่นแม่นมันต้อง
ลูกเมียบ่พร้อมก็เอาอีก
ลูกเมีย
พ่อแม่
ต้องทำความเข้าใจอีหลี
ทุกอย่างนะทุกอย่างทุกอย่าง
ผู้ที่มีครอบครัวนี่ลำบากสุด คันมานี่แหละก็เรื่องมันบ่มีรายหับคันบ่มีรายหับแล้วลูกเมียสิกินหยังตั้งคำถามตัวเองก่อน
แม่น
แต่ถ้าว่าอยากมาแท้ๆเออจะได้ก็อยากซอยก็สละเวลาที่ว่างจริงๆมาสมมุติเสาร์อาทิตย์ก็ว่างสองชั่วโมงสามชั่วโมง
วันวันธรรมดาไปเหตุการณ์
แม่นวันธรรมดาเหตุการณ์ปกติคือเออข่อยมักแห้งอยากซอยสังคมแห้ง แบบนั้นได้
มันก็ส่วนหน่อยหนึ่งในร้อยหนึ่งในพัน
แม่ก็หายากสมควร
ยากยากยาก
เพราะเขาต้องเห็นใจเขาคือกันบอกว่าเออ เขาก็ต้องมีแบบว่าปากท้องต้องเลี้ยงอีกดูแลครอบครัวก็ต้องดูแลอีก
คือมาแล้วมันบ่ได้ได้อย่างดีเลยเสียสละเบิดเลย นอกจากว่าคนพออยู่พอกิน อีหลีมีธุรกิจเป็นของเจ้าของหรืออยากมาเนาะ
โดย
แต่เพิ่นก็บ่อยากลำบากอีกแล้วบัดนั้น
ว่าบัดเวลาบอกง่ายๆคนที่อยู่ในขอบที่ความสบายแล้วบ่มีใครอยากโดดออกจากความสบายแล้วลงมา
บ่มีไผอยากลำบาก
ยาก
กลางคืนก็อดนอน
กลางคืนก็บ่ได้นอนเนาะเข้า
บอกง่ายๆเพิ่นโทรยามใดก็ไปยามนั้นเลยเนาะ
แม่นยี่สิบสี่ชั่วโมง
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ไปปฏิเสธบ่ได้
บ่มีเออแหละมีแต่เอออย่างเดียว
มีแต่โดย
โดยเออโดยเออนั่นแหละ
อืม
เหตุน้อยเหตุใหญ่ไปเบิด
โดยโดยโดย
อืม
อ่ะโอเคแป๊บหนึงพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าขออนุญาต
โอเคโดยเนาะ มาสาวโอเคบัดนี้พี่น้องน้ำบนก็จะได้ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะที่เหลือก็ให้ทางช่องทางบ่อเตียงเพิ่นได้ขอบุญคุณทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเนาะผู้มีพระคุณแล้วก็ผู้มีจิตน้ำใจช่วยเหลือเพื่อแผ่ ประชาชนเนาะทางฝั่งสปปลาวพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ะไปซะพี่น้องพบกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบัดสุขุสุขคนที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจบัดสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อเนาะอ่าไปก่อนซะเนาะสบายดีบัดสุขุสุขคนพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่เข้ามาชมคลิป ในต่อไปนี้เนาะเหลือแต่ทางทีมงานบ่เตียงหรือว่าทางบ่เตียงเพิ่นได้
อ่านแล้วแหละ
ขอบคุณขอบคุณทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเนาะนั่นคือ อ่า สมมุติรายชื่อผู้ใจบุญและใจดีพี่น้องเนาะ ไปซะพี่น้องพบกันคลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อนเด้อพี่น้องขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเนาะโดย